ไมองแ่เดอี่บ้้นยก็ววคิดิคิดจนเนี่ยมรับมันมันเบิ้มันกับขาเองสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีุเด้อพี่น้องเวันนี้ฮิมาเฮดกวนหมกหมวพี่น้องอันนั้น ถาเจ้าขายบอกออกคะนนเขาขายบอกออกว่าเขาก็ถิมแต่ว่ามันยังดีเ้าก็มาเห็ดม่องมองกวนเอออเมะน่ามาเห็ดหมองหมองแลเอามาประมาชิบกรักพี่น้องร่างหนึ่งประมาณาหาร่ สิบกรับเอาถึงัองรยะแล้วก็ปันพนันปันพลนี่เอาไว้เองเน่ยทีทำงานถ้าจะไปเห็ดงานเถาแกเขาจะบ่เอาเนาะมอญบ่เอาคลายบ่หลสเดือเอามาเห็ดบบกมองแพนแก่กายแกนองเบับมองพ่นโอ้ทั้งรังเม่นะ ่าประมานชิกโลข้างนางอยู่อยู่ข้างนอกนะพี่นอกเลยเดตันารณ์มองแพร่งมองงกวนซับซับว่าจะปั้นเอาป่ะเนี่ยมันจะเปื่อยบ่เป็ดประมาณชิปโลเลยนี่ก็แล้ว

ซาไม่มีก็นอนนี่น้องมีนี่เ่ามนมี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 มด้แน้องมีนี่มีมีอันนั้นแค่งเล้อ่ะให้ตึบน่าตึบตา อีเมยียอยู่บ้าปันมันโมเสบมันแต่อียดแเต่มันโมเสแล้วก็ขันอาัน,นเย่ะวองแผนยี่เมียพึ่งซูริเดดอกมันโมแดล่ะนะ่นกระปาากินนั่นแต่เป็นแสบ Chơi hết nó người ngày thì người tên mọi người tên mọi người tên mọi người lại mọi Ở dưới thúng mình tên lại người tên mọi người Ủa không phải không phải. Ai người tên mọi người tên mọi người tên

มม่วงครอบ่อ็ตั้งแกนว่กับประมาณชิซาลูกนะเออตัวหาันว่าันเด้ันตัวไหนว่ามันไหลคนได้นะเห็นมันเลยขึ้นบางน้าเอร์ไปกวนอยู่เนาะแต่ไนอ้บอลเห็ดกิน แกงมังไงป่บนตเียตยับแกมันมีี่นอยนะเ่องนี้นะคนมันก็บบที่มีคนตกแต้วงม่วงกดับไปจนหน้าหน้าหน้าแบบไรเ้ยไม่ยอ หันหันนะะไปกวนคุ้นอะไรอ่ะรอเป็นทาได้สมุกได้นเอามตลาดไทยยงกับบอึศเนาะข้องจะคลขายบอกแต่ว่าแต่ว่ายังดีมดทยอวมััว้่ามังมูมังนายังสารพาดยังดีเบิร์ป่าน้ยังใส บ้นก็จะถิมพาก็จะคลายก็บอกมองมก็มองง่ายเนาะหานขาดกนปั่นข้าวเดียวอะไรรุ่งคกิบบ้านรุ่งแต่ตอนเา้เพีนน้องสบายเน่ยเป็นว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะัสสวดีค่ะมิมี่ตื่นนอนแล้เด้อ Mimi từ nơi nào Mimi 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 ơi Mimi nơi nào ta à, thằng gì thế nội tôi ăn Mimi buồn Mimi

เอฟซีจึงได้เห็นเต็มเออเต็มเรียนอยู่ปอะไรบอกเอฟซีสองรับสามสวัสดีครับก่อนสิครับผมเรียนอยู่ปสองรับสามโอ้ยสวัสดีค่ะไอ้ยเต็มสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าครูจอยเพิ่นเอาอันนาไปอันหนึงครับครสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคมดงนั่นนี่ สวัสดีค่ะอืมสวัสดีค่ะแต้มรักน้องไม่แต้มแต้มร,รักไหมรักครับอืมรักก็หอมน้องหน่อยสิหอมมันหน่อยสิเก่งมากเลย รักรักเลยหัวมันเอเรียเอเอียหัวเหมือนอะไรนะเอเรียเอเรียเนี่ยตัวยาวแตมชื่ออะไรชื่อข้าวโรงเรียนแตมซิลใช่ไหมปอสองทับสามโอ้ห้องฟ้าโอ้ห้องครูฟ้าระวังระวังถึงน้องด้วย เนามันกระมวลแน่ๆเลยมีมีม้วนมวลไม่ได้คนยองคนยังเนาะระวงเล้อลถกเด้อบ๊อบบี้บอกแต่เล่บอกว่าค่อยๆเพิ่นก็ฮหดคอยอเนโอ้ยกอดอ้ถือไก่ออถืไกถือไก่ถือไ่นองก็แห้่งมากอะไรยองระถุงละมันนอนอยู่ห้องอะไรเพราะว่าคู่จอยเปิ่น อย่าียัจามันจะตูกตา้นงแตามก๋โธ่เกมมีพื้นที่เป็นหลอดเลยจะเจอยนีมาค้างหนึ่งเออพร้อมเนี่ยมันเปื่อยอยู่บ่กัจอยเปื่อยเลยควรนั้นซ <ity>. ื้อะวเาเเา จองจ็กบาทเสลจอสองอกสจองสื่สิก็ะองอยกสิอันนี้ดำแบบนี้คันดำไม่แดงๆงะไม่้งไม่แดงๆนะฮาโลป๊าจอยกับโคตรอูเนาะเรื่อหัมวงควนบ่ะเป็นหนังมวงแพนเนาะมวงควนไรแพนไรเขามีเนื้อทีสา แต่ยูบานแต่ยูบานห้องสี่มีให้แห้งมันมีทาาทีนะเอาพื้นเนาะมันมันคอยแต่เขาจะห่วยใครอีกเี่ยวเบาชุกสิมาเด็ดน้ำเด้อพี่น้องเด้ยวบาชุกกับพี่บอมกับพี่กระตูนเนาะเอะมาณสองสามหมกเนาะประมาณสี่หมกะมาวันที่สี่

Cái Ủa, đi, có đẩy, có là chú bà của bạn. Talk to đây Talk to đi Talk to nèo. Talk nó nèo. Talk to nèo. thằng to nèo. Talk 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 to cùng ดเกี่กัว่าหมามาคยดอนมสุกเหรอแต่วาอวิอยู่จังหวัต้องเจลำบากอีกแบบนึงลำบากแต้วมีามสุขว่ะแบบวิ่งเงินมานกกินกินแบบกินแบบดาด้วยเม่มีอะไรลเม่อไ่เยความนะ อยเอาเดีวก็ผ่านไปคุยญาติหมอกหมม่วงในความยุ่งคอคนคุมีสนจอ้เอาอยู่แล้วเห็นจังไหมคะมีมาย่งานเทกาลปีหนึ่งอุเอาแดงจะไปปีหนึ่งอทคนมาททนตรงนี้จัเลเออมาุกันนะต้องเอกันไหมนอกไทยว่าล่ะแกไปบึงไม่มีบ่อดเอาอดเอา พี่บอมก็บองสุกสีมเสีนั้สูงคนกินสีไปแต่ละอัดขั้นเจเนียังกะเมื่อไง้ะแต่สาวคุณท่านพักพอนี่แค่สดงสนกินเขาอย่นงยังหนึ่ง ป่ันนี้กินไปให้เรากิดกวนบอกวนจ้อยิไดเราก็กวนมวนผูชิมหมูแล้อันนั้นพี่กระตูนกันสิะสามคนคน้อตามหูย กูจอยสุดเดียวพี่น้องเอ้กจะเปี้ยนกันไปขุดโอเคกันไปขุดืกสด้านนี่โมขุดฝ่จ้าจามจกอัะไรนยังไ่เด็เยๆอ่ะโมดุเน่ยตาทไ่งหนาาหาาาา่ไทยยังหนามาอยู่บ่

มันจะโดนแลค่ะกได้ทายน้ำมันนี่รพี่้อพ่อ่นดีคลิปลงไส้เมือเลยบบีเป็นมัดบบีบ่เ้สบายบสบายเนาะอะไรเอยเก่งมากเอาไปให้ป้าบเดี๋ยวพี่เอาไปให้เองก็ได้ตอนนั้นอะแ่กดน้ำที่ตัวง่ะมันไม่ได้แล้วมากดน้ำที่ร้านพัดแล้วพอจะมัใช่ไหมมันผิดมันอ่านว่าส่อเยีเสียเสียใช่ไหมเสียอ มาซุกสิมาเด่นน้ำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่อปีกกัสิได้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องพี่บอสเนี่ยพี่บอมเนี่ยกับเบาซุกพี่กระตูนนี่ประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าหูบว่าสิได้มาแทะๆจักคนเนาะประมาณสามคนเนี่ยพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไม่มีหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วอะไรกันถี่อุชวนเลย